น้ำเปล่า ไม่ ไม่ แล้วน้ำผลไม้แฟนต้าล่ะ นี่สิ ใช่เลย ใช่ ใช่ หยิบไปคนละกระป๋องเลย ฉันเอาสีเหลือง สีเขียวของฉัน ยัม งั้นสีแดงก็ของฉัน อืม สดชื่น เยี่ยม อร่อย โว้วเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่รู้ เสื้อของฉัน เอมม่าดูสิ เสื้อเธอก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ของฉันกลายเป็นสีเขียว ฉันไม่รู้เลย ดูสิ เสื้อของแมรี่กลายเป็นสีแดง เกิดขึ้นได้ไง แอนดี้หายไปไหน ฉันไม่รู้ ฉันกลัวมากเลย กอดหน่อยเอมม่า โอ้ no เอมม่าก็หายไป ได้ไง อืม ฉันอยู่ที่ไหน มันคือที่ไหนกัน เฮ้ย เอมม่า เธออยู่นี่ แอนดี้ ฉันดีใจที่ได้เจอเธอ แต่เราอยู่ที่ไหนกัน โอ้ เพื่อนๆ จานบนโต๊ะนี่มันคืออะไรกัน สีเสื้อก็แตกต่างกัน มีจานอาหารสำหรับทุกคนเลย นี่มันคือ challenge อย่างที่แก๊งนี้คิด พวกเขากำลังอยู่ใน challenge กินตามอาหาร สีเหลืองสำหรับเอมม่า สีเขียวแอนดี้ และสีแดงสำหรับแมรี่ มาลองกินกัน มันก็แค่พริกหยวก อร่อย งั้นก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วสิ ไม่นะ มีพริกอยู่ข้างในด้วย ขอน้ำหน่อย ต้นหอมก็ไม่ดีไปกว่ากันเลย โอ๊ย เปรี้ยวมาก อ่ะ ไม่ ฉันกินมันต่อไปไม่ไหวแล้ว มันเผ็ดเกินไป เอาเถอะเอมม่า อีกแค่นิดนึง หมดแล้ว โอเคเพื่อนๆ ฉันคิดว่าฉันชนะ งั้นฉันทรมานตัวเองต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ แอนดี้ ดูหัวเธอสิ เอมม่า เธอด้วย เอมม่า อะไร เกิดอะไรขึ้น หูฉันก็แดงใช่ไหม ใช่ มันประหลาดมาก รอบที่สองเริ่ม และพวกเขาก็มีบททดสอบใหม่ ไข่แดง บรอกโคลี และไข่ปลาคาเวียร์ อาหารกระต่ายเหรอ อิ้ว น่าขยะแขยง อืม แต่ฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ทำไมฉันไม่ได้ก้อนเนื้อใหญ่ๆบ้าง มันกินไม่ได้หรอก ไม่มีทาง ฉันขอปฏิเสธ ฉันย่อยพวกมันไม่ได้แน่ พวกเธอบ่นอะไรกัน ฉันขอพูดเลยว่า challenge เนี้ยมันยอดเยี่ยมจริงๆ แบบอร่อยสุดๆ และฉันก็ชนะ หูอีกข้างของฉันกลายเป็นสีแดงแล้วใช่ไหม ใช่ และของฉันล่ะ ให้ฉันเดา สีเขียว บิงโก เกมยังคงดำเนินต่อไป ขนมทาร์ตสีเหลือง องุ่นสีเขียว และเยลลี่แบร์สีแดง ทั้งสามได้รับของกินหอมหวานและอร่อยในรอบนี้ ทุกคนดูมีความสุขสุดๆ อืม ฉันรักเยลลี่หมีพวกนี้จริงๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว เต็นนี้เป็นรอบที่ดีที่สุดเลย ใช่ เป็นผลไม้ก็ยังดีกว่าผัก อย่างที่เราคิดทั้งสามไม่บ่นสักนิดเลย ไม่มีคนแพ้ มีแต่ชนะ และชนะ ดูนั่นสิ คอของพวกเขาทั้งสามคนก็เปลี่ยนสีเหมือนกัน แต่เกมยังต้องดำเนินต่อไป กล้วย จานเปล่า และแตงโม เอ้า ของฉันหายไปไหนเนี่ย อยู่นี่ไง แตงโม สดชื่นสุดๆ เธอต้องอดทนรอหน่อยนะเอนดี้ นี่ไง เอาส่วนสีเขียวของเธอไป เปลือก เธอรอเล่นหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันกัดในวันนี้เลย และฉันชนะอีกแล้ว เย้ หนุ่มและสาวๆ ร่างกายของเธอกำลังเปลี่ยนสีเพิ่มขึ้น แต่ยังไงเราก็มี challenge รออยู่ เฟรนช์ฟรายและซอสมัสตาร์ด แตงกวากับซอสวาซาบิ และหัวไชเท้ากับซอสพริก ใครได้อันที่แย่ที่สุดล่ะ ฉันรู้ว่าฉันต้องเจออะไรแบบนี้ มันแย่จริงๆ โอ้ยเพจฉันกำลังจะพ่นไฟได้แบบมังกรแล้วอ้าอ้าโว้ถึงเวลาเรียกรถดับเพลิงแล้ว ไม่มีใครทนกินจานของตัวเองได้ ปากสีเหลือง ปากสีเขียว และแมรี่โชคดีอีกแล้วเพราะดูเหมือนว่าเธอแค่ทาลิปสติกสีแดง แล้วจานต่อไปคืออะไรล่ะ เค้ก สาหร่าย และดอกกุหลาบ แล้วฉันควรจะทำยังไงกับดอกกุหลาบดี ใช่ มันหอม แต่รสชาติจะเป็นยังไงล่ะ หืม ก็ไม่แย่นะ ยำสาหร่าย นี่มันไม่ยุติธรรม ทำไมฉันถึงได้แต่ผัก และอันที่ไม่อร่อยด้วย พวกปลากินสาหร่ายกันยังไงเนี่ย เค้กสีเหลืองคือของโปรดของฉันเลย เป็นรอบที่ดีสุดๆ รอบนี้สาวๆได้จานดีๆอีกแล้ว เอมม่าและแมรี่เอาไปคนละคะแนน แต่แอนดี้รีบๆตามมันนะ ทั้งแขนของพวกเขาเปลี่ยนสีเกือบหมดแล้ว และทุกคนก็ไม่แปลกใจแล้วเพราะพวกเขากำลังรอจานต่อไปอยู่ ข้าวโพด หน่อไม้ฝรั่ง และส้มโอสีแดง ดูเหมือนว่าแอนนี่จะได้ผักอีกแล้ว เอาเถอะ หลังจากกินสาหร่ายฉันก็ไม่กลัวอะไรแล้ว ฉ่ำน้ำมาก ข้าวโพดนี้มันกรอบและอร่อย ฉันจะต้องชนะสาวๆให้ได้ รอบนี้ฉันจะไม่แพ้อีกแล้ว เหลือแต่จานเปล่าแล้ว พวกเธอในที่สุด ทุกรอบร่างกายส่วนต่างๆของพวกเธอเปลี่ยนสี และรอบนี้ก็คือคิ้วของพวกเขา มันกำลังจะน่าตื่นเต้นขึ้น เอมม่าได้จานเปล่า แมรี่ก็เหมือนกัน แต่แอนดี้ในที่สุดเขาก็ได้อย่างอื่นนอกจากผัก เดี๋ยวก่อนแอนดี้ อย่าเพิ่งรีบ อะไร ทำไมล่ะ ขนมปังสีเหลืองนั้นของฉัน มะเขือเทศสีแดงนั่นของฉัน และของเธอก็คือผักสีเขียว ผักอีกแล้ว ไม่ แมรี่กินส่วนของเธออย่างรวดเร็ว เอมม่าก็ด้วย ขนมปัง แต่แอนดี้กินของเธอช้าๆ ฉันเสร็จคนแรกอีกแล้ว ใครสนล่ะ หมายความว่ารอบนี้จบแล้ว ฉันกินเบอร์เกอร์ได้แล้วสิ ไม่ได้ มันไม่ใช่สีเขียว อย่าแม้แต่จะคิด ในที่สุดเราก็มาถึงรอบสุดท้ายและชาวแก๊งร่างกายของพวกเขาเปลี่ยนสีเกือบทุกส่วนแล้ว บางคนก็กังวลบางคนก็กลัวบางคนยังชิลอยู่ อะไรสักอย่างสีเหลืองๆในถ้วย ถั่วสีเขียว และทับทิม เริ่มแข่งได้ นี่มันคือสวรรค์ เชื่อหรือไม่ก็ตามฉันชอบถั่ว แล้วฉันจะแกะยังไงเนี่ยอะ ดูเหมือนว่าแมรี่กำลังจะแพ้ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจะแกะแกออกฮะ ตอนนี้แหละชัยชนะอยู่ไม่ไกล ถึงเวลาสงบศึกแล้ว อืมไม่ต้องรีบแล้วแมรี่ฉันชนะแล้ว และในที่สุด challenge ก็จบลงร่างกายของพวกเขาเปลี่ยนสีตั้งแต่หัวจรดเท้าและพวกเขาก็ถูกส่งกลับบ้าน โอ้บ้านแสนสุขที่นี่แหละยอดเยี่ยม เอมม่า แอนดี้ พวกเธอเรากลับมาแล้วร่างกายยังไม่เปลี่ยนสีเลยฉันคิดว่าเป็นเพราะเครื่องดื่มพวกนี้ ฉันจะไม่ดื่มน้ำอัดลมอีกต่อไปแล้วฉันด้วย เหมือนกันไม่ว่ายังไงก็ตาม และพวกเขาก็เลือกที่จะดื่มน้ำเปล่าเริ่มต้นได้ดีนะ เย้ มันได้ผลขอบคุณพระเจ้า พวกเธอชอบ challenge สีนี้ไหม เรากำลังรออะไรอยู่ล่ะ โอเค มาลองชิมครีมกันเถอะ
What? What?
แต่ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้รับอนุญาตให้กินมันแบบนี้นะ โอ้ฉันเข้าใจแล้วล่ะเราต้องตกแต่งเค้กเข้าใจแล้ว งั้นฉันเริ่มก่อนนะ ว้าว เอ็ม แอนด์ เอ็ม โชคดีจังเลย
Oh. Awesome!
ลูกกวาดมีหลากหลายสีเลยล่ะ เค้กของเธอถูกปกคลุมไปด้วยลูกกวาดสายรุ้ง และรสชาติก็สดใสเหมือนกัน
Oh my God!
ฉันอยากจะกินเค้กของฉันเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะอะไรก็ได้ไม่เอาพริกนะ โอ้ยมันเผ็ดแน่นอน
Oh, come on!
เธอไม่มีทางเลือกเธอต้องโรยมันไว้ด้านบน แต่แค่ฉันจับมันมันก็แสบแล้วนะสิ
Oh no! Oh man!
ก็ได้ฉันกลัวนะ โอ๊ยร้อนจังเลยเผ็ดเผ็ดมากใครกันแน่เรียกรถดับเพลิงที เธอทำอะไรลงไปเนี่ย
What the?
ทำไมเธอต้องเล็งมาที่เค้กของฉันด้วย มันเป็นของเธอแล้วตอนนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ถ้าเธออยากเล่นสกปรกแบบนี้ งั้นก็มาเลย
Are you ready?
เราไม่ต้องเร่งรีบนะมาดูกันว่าใครจะเริ่มก่อน ดูเหมือนว่าเธอสับสนในตัวเองนะงั้นฉันเริ่มก่อนแล้วกัน เอาไม่นะบลูชีสอะ
Bleh.
เหม็นมากเลยน่าสงสาร ฉันต้องใช้หน้ากากป้องกันแก๊สพิษ มันน่าช่วยฉันได้นะ โอเคตอนนี้ต้องกินมันแล้วล่ะ โอ้ใช่ฉันใส่หน้ากากอยู่
Nah.
ลืมไปเลยนะเนี่ย แต่ฉันไม่อยากกินนี่
Yes!
เหม็นจังเลย แย่สุดๆเลยฉันจะรับไม่ไหวแล้ว ฉันเดาว่าตาฉันแล้วสินะ โอ้มาดูกันโอริโอขอบคุณพระเจ้า โอ้มันมาแล้วล่ะ ในนี้มีมินิคุกกี้เยอะเลย แล้วก็หลากหลายรสชาติด้วย นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยล่ะเยี่ยมไปเลย
What?
เธอไม่อยากแบ่งเพื่อนของเธอหน่อยเหรอ เอาไปสิ เธอทำได้ยังไงเนี่ยเอาของฉันไปบ้าง
Here we go!
อ๋อฉันจะล้ม ฉันไม่คิดว่าเธอกินได้อีกต่อไปแล้วงั้นฉันจะจัดการเองละกัน ครั้งนี้เธอก่อนนะ ด้วยความยินดี แครอทเหรอเยี่ยมเลย ฉันรักผักกรุบกรอบแบบนี้แหละ อืมหวานมากเลย เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำทำให้ฉันนึกถึง ช่างเถอะไม่ต้องสนใจหรอก ใส่ลงไปให้หมดแล้วก็จะได้กินอีกครั้ง เธอรู้ไหมมันมีประโยชน์มากเลย มันช่วยถือเค้กได้อย่างสะดวกสุดๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้เธอน่ารักจังเลย มานี่มาเจ้าตัวน้อย มาหมุนวงล้อด้วยกันเถอะ โอ้ไม่นะบรอกโคลี่เหรอ นี่มันแย่มากเลย อืม แต่บางทีเธออาจจะยังหิวก็ได้นะ กินเลยสิ ฉันตั้งใจแบ่งให้เธอเลยนะ
Well done.
เธอเป็นกระต่ายที่ดีที่สุดเลยอะตอนนี้ก็นั่งคอยก่อนนะเจ้ากระต่ายน้อย ทำไมมีบรอกโคลี่อยู่ในปากของฉันด้วยอะ
Hmm.
โอ้ช่างเถอะ สิ่งที่สำคัญก็คือฉันมีแครอทให้กินอีกเยอะ โอ้โห ขอให้ฉันได้ของอร่อยแล้วกันนะเนี่ย ครั้งนี้ขอจริงๆนะ แตงกวาดองงั้นเหรอ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันคาดหวังเลยสักนิด
Uh-uh. Uh-uh.
หมุนได้แค่ครั้งเดียวจากเพื่อนสาว เอ้ยกลิ่นนั้นน่ะ ขนาดแตงกวาบนเบอร์เกอร์ฉันยังไม่ชอบกินเลย แล้วเธอต้องไม่ชอบบนเค้กแน่ๆ ฉันแทบจินตนาการไม่ออกว่ารสชาติจะเป็นยังไง
No.
ขอให้ฉันโชคดีนะ นี่เธอต้องล้างปากสักหน่อยนะ ทำไมเธอส่งน้ำแตงกวาให้ฉันด้วย
Oh.
โทษทีไม่มีเวลาคุยเรื่องนั้นแล้วฉันต้องรีบตกแต่งขนมด้วยขนม ฉันก็อยากกินนั่นเหมือนกันนะ
Oh.
ฉันมีแผนใหญ่สำหรับเรื่องนี้แล้ว
Uh-huh.
ถ้าเธอต้องการ เธอสามารถเริ่มสนุกได้เหมือนกันนะ
Yes!
ดูนี่นะ ตอนนี้เค้กของฉันเป็นเป้าหมายแล้วล่ะ สิ่งที่สำคัญแค่ต้องโยนลูกบอลลงไปให้ตรงกลาง
Oh, man!
ฉันชอบเกมนี้จังเลย เริ่มแล้วนะ
Yeah!
ใช่ ฉันโยนเข้าเป้าพอดีเลย ฉันว่าเธอไม่มีโชคเรื่องนี้เท่าไหร่นะ งั้นดูและเรียนรู้
Mm.
ฉันยิงเข้าเป้าไม่ได้เลยอะโห ผู้ชนะชัดเจนแล้ว ฉันเอง และเค้กก็เป็นของฉัน
Ah.
อืม มันนุ่มและอร่อยมากเลย ดีจัง
How?
ได้ไงเนี่ย ฉันไม่เหลืออะไรเลยเหรอ เป็นเค้กที่ยอดเยี่ยมมาก เธอเริ่มอีกแล้วหมดล้อก่อน ใช่แล้วช็อกโกแลตเป็นอันที่ดีที่สุดเลย ไม่ปฏิเสธเลยเธอโชคดีมาก ฉันคิดว่าฉันสามารถใช้ประโยชน์จากกระดาษห่อได้ด้วยนะ ฉันจะเพิ่มประกายเล็กน้อยบนเค้กของฉันด้วย
Oh.
ว้าวสวยจังเลย และตอนนี้มือของฉันก็เต็มไปด้วยทองคำ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาหรอก งั้นฉันตกแต่งเค้กต่อและสนุกกับมันได้
Mm.
ถึงเวลาลองแล้ว
Oh.
ฉันนั่งดูเธอกินเฉยๆไม่ได้แล้ว ปลาแองโชวี่เหรอ
Oh.
ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าปลากระป๋องแล้วล่ะ กลิ่นมันแรงทะลุจมูกเลย เธอควรอุดจมูกของเธอไว้นะ ต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้จบ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดี ฉันคิดว่าฉันถูกวางยา ฉันด้วย